สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ดาราพาเพลิน
แมทธิวหวงลูกสาวน้องเดมี่เริ่มไว้หนวดเคราแฟนคลับแอบแซวกันใหญ่เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มีคนติดตามเป็นจำนวนมากเลยสำหรับครอบครัวของคุณพ่อพิธีกรสุดหล่อแมทธิวดีนและภรรยาสาวสุดแซ่บลิเดียสรรัตน์ที่ตอนนี้ทั้งสองได้กลับมาอยู่กับลูกๆทั้งสองน้องดีแลนและน้องเดมี่เรียบร้อยแล้วหลังต้องห่างไกลกันหนึ่งเดือนเต็มๆเนื่องจากโควิดและในตอนนี้หลังจากครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้าทั้งพ่อแมทธิวและแม่ลิเดียก็สลับกันลงภาพคู่กับลูกชายและลูกสาวกันแบบรัวๆไปเลยละจ้าซึ่งแต่ละโมเมนต์ก็น่ารักโดนใจแฟนคลับไปเต็มๆจนตอนนี้ลูกทั้งสองกลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนไปแล้ว และล่าสุดทางอินสตาแกรมของพ่อแมทธิวก็ได้ออกมาอัปเดตภาพคู่กับลูกชายน้องดีแลนและลูกสาวน้องเดมี่ที่เป็นภาพอบอุ่นมากๆแต่งานนี้นอกจากชาวเน็ตจะโฟกัสที่ความน่ารักของลูกๆก็ยังหลุดโฟกัสมาที่คุณพ่ออีกด้วยเพราะตอนนี้หนุ่มแมทธิวเริ่มไว้หนวดแล้วจ้า